ใครมีอาการตาแห้งบ้างคะ อาการตาแห้งเกิดจากการที่ดวงตาผลิตน้ำตา หรือว่าสารหล่อลื่นดวงตาได้ไม่มากพอ ที่จะทำให้ตาของเรามีความชุ่มชื้น ซึ่งเกิดได้จากหลายๆสาเหตุค่ะ ผู้ที่มีอาการตาแห้งจะรู้สึกแสบตา ระคายเคือง หรือรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ในตา ตาแดง ตาล้า ตาพร่า แพ้แสง มีเมือกที่ดวงตาเป็นเส้นๆ หรือรอบดวงตา มีปัญหากับการใส่คอนแทคเลนส์ และปัญหาในการขับรถตอนกลางคืน บางรายอาจมีน้ำตามากเกินไปนะคะ สำหรับวิธีบรรเทาอาการตาแห้ง หนึ่ง หยอดน้ำตาเทียม สอง ลดการเพ่งหน้าจอโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ โดยพักสายตาทุกๆ ยี่สิบ นาทีค่ะ สาม กระพริบตาให้บ่อยขึ้น สี่ ปรับแสงสว่างหน้าจอและขนาดตัวหนังสือบนหน้าจอให้เหมาะสมเพื่อให้สบายตามากขึ้น ห้า เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์และมีสารอาหารที่ช่วยในการบำรุงสายตาค่ะ สำหรับใครที่มีอาการตาแห้งเรื้อรัง สามารถพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพสายตาได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ